ใครเขากินชาน้ำแรกกัน เมื่อได้ยินประโยคนี้ก็เกิดความสงสัยแล้วก็มาหาข้อมูล พบว่าการชงชาแล้วเทน้ำแรกทิ้งนั้น หรือที่เรียกว่าการล้างใบชาหรือการปลุกใบชา เป็นขั้นตอนที่นิยมมากในวัฒนธรรมการชงชาของจีน ญี่ปุ่น แล้วก็ไต้หวัน โดยมีเหตุผลหลักๆนะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือล้างฝุ่นหรือสิ่งสกปรกออกจากใบชา เนื่องจากใบชาบางชนิดนะคะ ผ่านกระบวนการผลิตแบบดั้งเดิม ซึ่งอาจจะมีฝุ่นเศษเล็กเศษน้อยติดมาด้วย การเทน้ำร้อนลงไปในครั้งแรกแล้วเททิ้งจะเป็นการช่วยล้างสิ่งเหล่านี้ออกไปค่ะ อย่างที่สองนะคะ คือการปลุกใบชาให้คลายตัว น้ำร้อนจะช่วยให้ใบชาคลายตัวจากการบีบอัดหรือการม้วน ทำให้ใบชานั้นพร้อมสำหรับการสกัดรสชาติในการชงครั้งถัดไป อย่างที่3นะคะ คือเป็นการลดความฝาดหรือขมเกินไป ชาแก่หรือชาที่มีการหมักสูง เช่น ชาผูเอ๋อ ชาอูหลง อาจมีรสชาติฝาดหรือขมในน้ำแรก การเทน้ำทิ้งในครั้งแรกนั้นช่วยให้รสชาติของชานั้นนุ่มนวลขึ้น และอย่างที่4เป็นการเพิ่มกลิ่นหอมของใบชา การล้างใบชาจะช่วยปลุกกลิ่นหอมของใบชาให้ชัดเจนขึ้นในการชงครั้งถัดไป โดยเฉพาะชาเขียวหรือชาอูหลงที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว แต่การเทน้ำทิ้งในครั้งแรกไม่จำเป็นต้องทำกับทุกชานะคะ เช่น ชาระดับพรีเมียมที่สะอาดมาก หรือชาที่มีรสอ่อน เช่น ชาขาวหรือชาเขียวญี่ปุ่นบางประเภทอาจจะไม่ต้องล้างชาก็ได้